คุณผู้ชมคะหากพูดถึงเรื่องของปัญหาภัยแล้งนะคะ ถือว่าไม่ใช่แค่ภาระของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ในส่วนของภาคเกษตรกรเองค่ะ ก็ได้มีการปรับตัวแล้วก็ต่อสู้กับปัญหาดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะคะ วันนี้ Smart News เสียงข่าวลึกของเราค่ะ จะพาไปชมบ้านสานฝันนะคะ ฟาร์มขนาดเล็กที่ถือเป็นตัวอย่างในการต่อสู้กับภัยแล้งอย่างได้ผล ติดตามจากรายงานเลยค่ะ
ไก่อารมณ์ดีเลี้ยงในสภาพแวดล้อมที่ดี กินอาหารที่ดี ออกไข่คุณภาพดี เพื่อผู้บริโภค คือไก่อินทรีย์ที่เกิดจากแนวคิดพึ่งพาธรรมชาติ ดีต่อไก่ ผู้เลี้ยง และผู้บริโภค
ไก่อารมณ์ดีก็คือเราไม่ได้กักขังเขาอะค่ะ เราเลี้ยงกับธรรมชาติ อยู่บริเวณแบบธรรมชาติ เลี้ยงกับผักธรรมชาติ ผลไม้ธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็มีการหาอาหารในแปลงของเราเอง ดูแล ดูแลพื้นที่ของเราเองอะ มีผักกินเองอะไรเองได้หมดอะค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยจากที่เราเลี้ยงมาเนี่ยรู้เลยว่าไก่เขาชอบมากเลย เขาได้มีที่ออกกำลังกายได้ไปนู่นไปนี่ เพราะเรามีบริเวณให้เขาไม่ได้ไปอยู่ในกรงตับอะค่ะ ก็อย่างที่เราเห็นอยู่ ไก่พอเขาอารมณ์ดี เขาจะออกไข่ที่ที่ดีให้เราด้วย ปกติเขาจะอยู่กับกรงเล็กๆ ให้อาหาร ให้วัคซีน ซึ่งของเราเองเนี่ยใช้สมุนไพร
ฟาร์มขนาดย่อมแห่งนี้ยังเป็นสวนผสมที่เพาะปลูกพืชผักไว้รับประทานเอง พร้อมกับจำหน่ายผักปลอดสารพิษ โดยเฉพาะต้นอ่อนทานตะวัน ผักมากคุณค่าที่ออกผลผลิตสม่ำเสมอ วิธีการปลูกไม่ยากตัดขายได้ใน เจ็ด วัน ทำรายได้มากถึงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท
การปลูกเนี่ยค่ะใช้ประมาณเจ็ดวัน เริ่มตั้งแต่แช่น้ำเลยอะค่ะ แช่น้ำไว้หนึ่งคืน แช่ตอนเย็นนะคะ ตอนเช้าก็เอาน้ำออก แล้วก็เอาอบ วิธีการอบก็คือใส่ตะกร้าที่มีรูอะค่ะ แล้วก็เอาอะไรครอบ ให้มันแบบอากาศ อากาศไม่มี ตกเย็นมันจะงอก งอกมาสักประมาณมิลนึงอะค่ะ ก็เพาะลงถาดได้ ก็วิธีเพาะลงถาดก็ใช้ดินไม่เยอะค่ะ ประมาณสักหนึ่งนิ้ว นิ้วฟุตอะค่ะ ใช้ถาดดำก็ได้ ใช้ตะกร้าที่เห็นก็ได้อะค่ะ ใส่ดินไปประมาณหนึ่งนิ้ว แล้วก็นำเมล็ดที่งอกอ่อนๆนะคะ มาหว่าน หว่านก็ไม่ต้องให้ชิดมาก แต่ก็ไม่ห่างมากนะคะ เพราะเราจะได้ต้นที่สวยแล้วก็อวบด้วย
ค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็รดน้ำเช้าเย็นค่ะ ขึ้นชั้นได้เลย อันนี้ต้องระวังนก ธรรมชาติค่ะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรเร่งกระบวนการมันเลย
การรวมกลุ่มกันของเหล่าเกษตรกรในพื้นที่ยังทำให้รายได้ของฟาร์มแห่งนี้เพิ่มขึ้น แต่ละเดือนมีรายได้เฉลี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น บาท เปลี่ยนวิถีชีวิตเคมีของมนุษย์เงินเดือนที่พึ่งพาแต่เทคโนโลยี มาสู่วิถีชีวิตเกษตรอินทรีย์ไร้สารพิษ พอเพียงและยั่งยืน ประกิตชนะสุบลถ่ายภาพ นนท์สมร สารติวงศกุล True for You รายงาน